ถอดรหัสตัวเลขเลือกตั้ง สองห้าหกหก สรุปข่าวดังกับทนายจอยลี่ ห้าร้อย คือจำนวนที่นั่งทั้งหมดในสภาผู้แทนราษฎร แบ่งออกเป็นสสเขต สี่ร้อย ที่นั่ง และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย ที่นั่ง สองร้อยห้าสิบเอ็ด คือจำนวนเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร พรรคการเมืองใดที่ได้สสหรือรวบรวมเสียงสสจากพรรคอื่นๆได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง จะทำให้มีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลมากกว่าพรรคอื่นๆ และตำแหน่งประธานรัฐสภาก็จะมีโอกาสสูงที่จะอยู่ในมือของพรรคแกนนำเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบห้า คือจำนวนที่นั่งสสขั้นต่ำที่พรรคการเมืองต้องทำให้ได้ เพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคให้รัฐสภาเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี หากพรรคใดมีที่นั่งสสไม่ถึง ยี่สิบห้า ที่นั่ง เท่ากับแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองนั้นหมดสิทธิ์เป็นนายกทันที สองร้อยห้าสิบ คือจำนวนสวแต่งตั้งทั้งหมดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแต่งตั้งเข้ามา โดยมีอำนาจสำคัญคือการเลือกตั้งนายกร่วมกับสส ห้าร้อย คนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เจ็ดร้อยห้าสิบ คือจำนวนสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดที่ประกอบด้วย สส ห้าร้อย คน และ สว สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งจะต้องร่วมกันเลือกนายกรัฐมนตรี สามร้อยเจ็ดสิบหก คือจำนวนเสียงข้างมากของรัฐสภาที่ประกอบด้วย สส และ สว รวมกัน เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นพรรคการเมืองใดสามารถดึงสวให้เข้ามาร่วมสนับสนุนได้ก็มีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลสูง แต่ถ้าไม่ได้เสียงสนับสนุนจากสว ก็ต้องรวบรวมเสียงสสให้ได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก คน ซึ่งเป็นเรื่องยาก อาจจะเลือกนายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จ หรือถ้าตั้งรัฐบาลสำเร็จก็จะต้องจับมือร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรค หนึ่งร้อยยี่สิบหก คือจำนวนสสที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องการนำไปรวมกับสว สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งจะทำให้ได้เสียงในรัฐสภาครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง นั่นทำให้สองลุงมีเสียงเพียงพอในการเลือกตั้งนายกและจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ แม้จะเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรก็ตามวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เข้าคูหากาบัตรเลือกตั้ง สอง ใบ บัตรสีม่วงเลือกคนที่รัก บัตรสีเขียวเลือกพรรคที่ชอบ